พูดถึง
บอกโมโมแม่แม่
ก็บ่ค่อยผิดกันหรอกเอาอีหลีก็ได้
จริงๆมันก็น้อยลงจากแต่ก่อนที่มันไม่อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังจากแต่ก่อนที่มันที่มันอาจจะแบบทีหน่อย
เชี่ย ของเชี่ย
อาจจะทีหน่อย ทีทีทีหน่อยแต่ว่าในทุกๆครั้งที่ที่ทะเลาะกันเราจะมีข้อสรุปเสมอแล้วเราจะมีการ พูดคุยกันอยู่เสมอคือถ้าเกิดมันไม่ทะเลาะกันมันก็ไม่รู้ว่าปัญหามันคืออะไรทุกคนอันนี้คือเราต้องมองโลกในแง่ดี
สรุปเรื่องเรื่องหึงนี่มีไหม
มีก็ยังมีปกติใช่ ถ้าคนไม่หึงคือคนที่ไม่รัก คิดแค่นั้น
ปีหนึ่งแล้วก็หึงแล้ว
หึงก็หึงเหมือนเดิมถึงจะอยู่จน
บอยศิริชัยหึงไหม
อืม ทันโพสสตอรี่ดูๆนั่นแม่นโลด
เอา อะไรบางทีมันก็เรื่องงานหรือเปล่านี่แหละตัวเองก็ชอบ
เออเรื่องงาน แฟนคลับก็แยกออกอยู่ว่าเรื่องงานคืองาน
อืม
เรื่อง คิดถึงก็คือคิดถึงไง เห็นปะ เห็นปะ ก็ธรรมดา
เราจะเป็นยังไงต่ออ่ะ
รักทั้ง
ปีต่อๆไป
อืมมันก็ต้องมันก็ต้องสิ่งที่ยากมันคือมันคือการรักษา มันคือการรักษา เนาะ สิ่งที่ยากคือการรักษาให้ให้มันอยู่อย่างเงี้ย ให้มัน
นี่
สม่ำเสมอ
จะไม่